ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะภูชาจกตาอุลาลาปลัญจาภิกขุนามนุปรินังตุมเหหิปุญญังปาสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสธีภวันตุเต